สวนนงนุชเนี่ยคือความภูมิใจของครอบครัวผมและสำหรับคนไทยทุกคน ก็ที่อยากให้เข้ามาสัมผัสเราอะครับว่าเราได้ทำถึงแค่ไหนแล้ว ถ้าเผื่อผมคิดกำไรขาดทุนเนี่ยคุณจะไม่เห็นสวนนงนุชของวันนี้ ถามว่าผมมีเงินเยอะไหมผมมีไม่เยอะ แต่ผมมีสิ่งที่ผมสร้างให้แก่ประเทศเนี่ยเยอะมาก จริงๆสวนนงนุชเนี่ยนะครับเราเป็นสวนพุทธศาสตร์และในเวลาเดียวกันเนี่ยต้องหารายได้เข้ามาเราก็มีการแสดงมีที่พักมีสัมมนามีทุกอย่างรองรับให้คนมาเที่ยว นี่คืออาชีพหลักของเรา หลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยๆแตกฉานออกไป เรามีเนอร์เซอรี่เนี่ยทั่วประเทศก็เกือบ สี่พัน กว่าไร่ในเวลาเดียวกันเนี่ยเราก็มีบริษัทบริษัทสวนนงนุชเนี่ยก็คือทำสวน อีกบริษัทหนึ่งก็คือออกแบบจัดสวน จริงๆแล้วเรามีครบทุกด้านของการเป็นสวน ครับ ผมก็ทำทุกอย่างด้วยมือเราเอง ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ สามสิบห้า ปีแล้ว ผมทำมาสวนนุชจนถึงวันนี้เนี่ย ถ้าเผื่อเทียบกับสวนต่างๆในโลกแล้วเนี่ย เราก็เป็นหนึ่งในสิบที่สวยที่สุด แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ย เราต้องเป็นแหล่งเรียนรู้ ครับ ผมสร้างทุกอย่างเนี่ยเพื่อคนไทย ให้เขาได้มาเรียนรู้ และมันเป็นความฝันของคุณแม่อยู่แล้วว่าที่นี่เนี่ยจะต้องเป็นแหล่งเรียนรู้ให้แก่คนไทยทุกๆคน ก็เลยมีเรื่องของการปลูกผักทำปุ๋ย มีเตาเผาถ่าน เราให้ชุมชนเนี่ยมาเที่ยวของเราฟรีอยู่ตลอด เขาก็สามารถมาดูสิ่งที่เราสร้างขึ้นมา เอาไปใช้ประโยชน์ได้ เรื่องแหล่งเรียนรู้ของวัฒนธรรมไทยเนี่ยเราก็ทำมาเยอะแล้วนะครับ อย่างเรื่องหุ่นกระบอกเนี่ยเราก็เริ่มทำ ก็ต้องใช้เวลาอีก เรื่องของสัตว์หิมพานต์เราก็ติดเป็นหินเป็นรูปภาพ ให้เด็กเนี่ยมาได้เรียนรู้ แต่เรื่องที่ผมกำลังสร้างและยังไม่สมบูรณ์ดีนักเนี่ยก็คือสวนสมุนไพร เด็กจะเข้าใจเลยว่าอ๋อสิ่งที่เขาได้รับการรักษาเนี่ยมาจากพวกสมุนไพรต่างๆ ฝรั่งเขาบอกว่าสวนพุทธศาสตร์เนี่ยหรือสวนสัตว์เนี่ยเขาสร้างขึ้นมาเพื่ออบรมเยาวชนรุ่นใหม่ ให้ความรู้แก่คนให้รักธรรมชาติรักสัตว์ ซึ่งต่างประเทศเขาบอกโอ้โหอยู่ทำได้เยี่ยมมากเลย ประเทศเขาเขาพยายามทำเขายังทำไม่ได้เหมือนอย่างที่เราทำ ตอนแรกผมทำสวนกระบองเพชรเนี่ยพอผมดูแล้วบอกว่าเอ๊ะมันเหมือนฮอลแลนด์ได้ดิผมเลยสั่งมาสั่งมาสั่งมานี่ที่เป็นแสนต้นเลยว่าคนก็มาบอกโอ้โหอย่างกับสวนทูลิปนะ ในหลาย ๆ อย่างเราก็เป็นหนึ่งในโลกนะครับพันไม้เนี่ยเราที่รู้แน่ๆเนี่ยเราก็มีหกชนิดและที่มากที่สุดในโลกและ ไดโนเสาร์เราตอนนี้ก็ประกาศได้เลยว่ามากที่สุดในโลก แหล่งเก็บพันไม้ผมมี หมื่นแปดพัน กว่าชนิดไม้บางอย่างหาไม่มีแต่เราผลิตได้สมมติคุณนั่งรถชมวิวเข้าไปในไม้ภายในคุณจะเห็นไม้ด่างนี่มหาศาลเลยทุกคนตกใจเลยบอกไม่ไปขายเลยบอกผมไม่ขายผมมีไว้ให้ดู ถ้าเผื่อหอยย่านี่มันมีตั้งเกือบ สี่ห้าร้อย ชนิดเรามีมากที่สุดในโลกเราเอาสิ่งพวกนี้ออกมาค่อยๆโชว์ให้คนเห็นซึ่งเรียกว่าเป็นสวนแรกในโลกกันนะที่เราเอา collection display มาให้เห็น นี่คือสิ่งที่เราเราทำให้แก่สวนนงนุชและเราทำให้เป็นแหล่งเรียนรู้โดยที่คนที่มานี้ไม่รู้ตัวหรอกแต่สวนที่นี่ความสวยงามเนี่ยไม่ใช่เป็นหลัก ความแปลกเนี่ยเป็นหลัก ความอลังการเนี่ยเป็นหลักถึงเกิดเรื่องถึงสวนลอยฟ้าขึ้นมาผมสร้างสวนลอยฟ้าเนี่ยเพราะว่าสิงคโปร์เนี่ยเขาสร้าง Garden by the Bay มาซื้อที่สวนนงนุชเอาไปตั้งร้อยกว่าตู้คอนเทนเนอร์ผมไปก็ไปเห็นไม้ของเราอะเยอะไปหมด เราก็ดีใจอะดังนั้นประเทศไทยก็ต้องมีสวนอันหนึ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกถึงคิดเรื่องสวนลอยฟ้าขึ้นมาซึ่งเราก็อยากทุกคนมาดูเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกที่ไม่เหมือนใคร ครั้งแรกเลยเนี่ยเรามีห้องประชุมอยู่จริงๆยี่สิบกว่าแห่งแล้วในสวนนงนุชแต่เป็นห้องประชุมที่ไม่ใหญ่นักรับได้เป็นพันคนกว่าเท่านั้นเองผมก็เลยนั่งนึกกันว่าเอ๊ะผมต้องลงทุนเนี่ยเกือบพันล้านนะเพราะเมืองพัทยาเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมี ถ้าเผื่อไม่มีแล้วเนี่ยเราจะไปดึงกิจกรรมใหญ่ๆมาเพื่อจะรองรับเมืองของเราได้ยังไง เราก็ตัดสินใจทำขึ้นมาเพราะว่าเราต้องสู้กับที่อื่นได้ได้เขามาจัดงานที่นี่เนี่ยหนึ่งใกล้กรุงเทพเข้ามาได้ง่ายเราก็อยากให้เป็น center ที่ดีของเมืองพัทยาของเรา คือผมเองเนี่ยผมห่วงพัทยามากกว่าใครเพื่อน เพราะพัทยาดีผมดี ผมถึงเรียกตัวเองว่าสวนนงนุชพัทยา อันดับหนึ่งของพัทยาคือเกาะล้านแล้วก็อยู่ในเมืองพัทยากลางคืนก็เที่ยวตาม Walking Street บ้าง nightlife ต่างๆในเมืองมีอัลคาซ่าทิฟฟานี่อะไรอย่างนี้และอีกวันล่ะเขาไปไหนผมอะคือพระเอกของอีกวันนี้ คือสวนนงนุชถ้าเผื่อผมทำไม่ดีแล้วคนเขาอยู่วันเดียวเขาก็กลับไปแล้วเนี่ยพัทยาก็ขาดรายได้ดังนั้นผมต้องทำตัวเองเนี่ยให้ดีเป็น attraction เป็นเรียกว่าเป็น man made ดีกว่า เราภูมิใจสิ่งที่เราทำเนี่ย ทำให้คนเนี่ยเขาอยากมา มาเที่ยวที่เราผมเห็น หลายแต่หลายคนเนี่ยเขาบอกเนี่ยเพิ่งมาเมื่อเดือนกว่านี่มาอีกแล้วเพราะดูไม่หมดมากหรือโอ้โหมันเปลี่ยนไปเยอะเลย นี่คือสิ่งที่ให้กำลังใจแก่ผมผมถึง ทำอย่างไม่หยุดแล้วก็ยังเป็น ความฝันของเราที่ว่าผมทำจนนาทีสุดท้ายให้สวนนงนุชเนี่ย มีทุกอย่างเท่าที่เราทำได้ คำของผมเนี่ยก็คืออีกนิดหนึ่งเราสร้างอีกนิดหนึ่งทุกๆวัน ครับ